สวัสดีค่ะ Nabhat ภัทรานิต บล.เมย์แบงก์กิมเองค่ะ กลับมาพบกับ Nabhat ภัทรานิตได้อีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวหรือว่ามาคุยเรื่องอะไรกัน หรือว่าตอบข้อสงสัยซักถามของนักลงทุนเรื่องอะไรกัน เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะคะ คงปฏิเสธไม่ได้นะคะ ว่าในช่วงปลายเดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นเนี่ย หลายท่านคงจะได้ยินชื่อหุ้นชื่อหนึ่งนะคะ ที่ยังไม่ได้เข้าตลาดหลักทรัพย์เลย เพียงแต่ว่ามีการ ไอ พี โอ หรือว่าเอ่อเสนอขายครั้งแรกนะคะ แล้วก็เปิดจองกันเนี่ยอย่างถล่มทลายจนทำให้ในวันแรกที่เปิดจองนั้น เว็บไซต์หรือว่าระบบการจองของธนาคารในประเทศไทย สาม ธนาคารใหญ่ในประเทศเนี่ยล่มกันเลยทีเดียว แน่นอนค่ะ นั่นก็คือหุ้น OR นั่นเองนะคะ สำหรับหุ้น OR เนี่ยหลายท่านคงจะฟังข่าวแล้วก็ติดตามข้อมูลต่างๆมาเยอะแล้ว แต่วันนี้ Nabhat จะมาตอบข้อสงสัย สอง เรื่องหลักๆ นั่นก็คือหุ้น OR นั้นจะรวมเข้าคำนวณในกลุ่มพวก เซ็ต ห้าสิบ กับ เซ็ต ร้อย ในวันแรกเลยหรือไม่ หรือว่าจะได้ช่องทางพิเศษในเรื่องของ Fast Track เข้าไปรวมคำนวณในวันใดนะคะ รวมไปถึงคำถามที่สองเกี่ยวกับเรื่องในเมื่อ OR เนี่ยเป็นหุ้นที่ได้รับความสนใจ แล้วก็คาดว่าจะได้รับการตอบรับอย่างดีในตลาดนะคะ อันนี้ก็คือจากการคาดการณ์หรือว่าข่าวที่ออกมานะคะ ก็เลยคิดว่าหลายๆท่านอยากจะสงสัยว่าแล้วมันจะกลายมาเป็น underlying asset หรือว่าตัวสินค้าอ้างอิงของ Single Stock Futures ใน TFEX ด้วยหรือไม่ หรือในทันทีหรือไม่ วันนี้ Nabhat จะมาตอบกัน ก่อนอื่นเลยเราคงจะต้องมาดูรายละเอียดของหลักเกณฑ์หรือว่าขั้นตอนนะคะ การนำหลักทรัพย์ใหม่นะคะ เอ่อ เข้ามาเป็น คำนวณในดัชนีระหว่างรอบ ซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยว Nabhat จะทิ้งลิงก์ในการเป็นข้อมูลให้นะคะ ซึ่งอยู่ในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็เป็นข้อมูลที่เป็นระเบียบเนี่ย ประกาศมาตั้งแต่กันยายน สองพันสิบเก้า แล้วก็คือประกาศมาประมาณปีกว่าๆที่มีการอัปเดตมานะคะ หลักเกณฑ์คร่าวๆวันนี้เนี่ยในการจะนำหุ้นใหม่เข้ามาคำนวณ Index เซ็ต ห้าสิบ กับ เซ็ต ร้อย ในระหว่างรอบนั้นเนี่ย เงื่อนไขหนึ่งเลยก็คือว่าตัวหลักทรัพย์นั้นคาดว่าจะมีมูลค่าตลาดมากกว่าร้อยละหนึ่งนะคะคำว่ามูลค่าก็คือราคาคูณจำนวนนะคะ คาดว่าจะมีมูลค่าตลาดมากกว่าร้อยละหนึ่ง ของมูลค่าตลาดรวมของหลักทรัพย์ที่รวมในการคำนวณ SET Index นะคะก็คือหุ้นทุกตัวนะคะ SET Index เนี่ย หรือคาดว่าจะมีมูลค่าตลาดรวมอยู่ในช่วง ยี่สิบ อันดับแรกของหลักทรัพย์ในดัชนี เซ็ต ห้าสิบ และ เซ็ต ร้อย อันนี้ก็จะเป็นหรือนะคะในการที่เป็นเงื่อนไขในการ Fast Track นะคะ คำถามต่อมาที่บอกว่าแล้วมันจะเข้ามารวมคำนวณเลยในวันแรกหรือไม่คำตอบก็คือว่าเขาจะมีหลักเกณฑ์อยู่ในการที่จะเข้ามาเป็นหุ้นหรือเป็นหลักทรัพย์ที่ใช้คำนวณ เซ็ต ห้าสิบ กับ เซ็ต ร้อย อยู่นะคะ นั่นก็คือจะคำนวณอย่างเร็วสุดเนี่ยก็ตามเงื่อนไขที่เขียนอยู่ในเอกสารที่ Nabhat แนบลิงก์ไว้ให้แล้วเนี่ยก็คือจะเป็นวันทำการที่สามนะคะก็คือ T บวกสามนะคะ นับจากวันที่มีการซื้อขายเป็นวันแรก วันแรกคือวันที่ T เพราะนั้นการที่หุ้นตัวนี้จะมารวมคำนวณใน SET ห้าสิบ หรือ เซ็ต ร้อย ด้วยเกณฑ์เงื่อนไขที่เป็น Fast Track แบบนี้เนี่ยก็คือ T บวกสามนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราคงจะต้องมาลองติดตามกันดูว่าเงื่อนไขที่ทางการกำหนดมานั้นเนี่ย จะทำให้หุ้น OR นั้นได้รวมไปอยู่ใน SET ห้าสิบ กับ เซ็ต ร้อย เลยหรือไม่ภายใน T บวกสาม ตามที่เงื่อนไขที่เขียนไว้ ส่วนคำถามที่อาจจะมีเกี่ยวเนื่องกันต่อมาว่าอ้าวแล้วหุ้นที่มันเคยมี ห้าสิบ ตัวเพื่อคำนวณ SET ห้าสิบ กับตัว ร้อย ตัวใน เซ็ต ร้อย ล่ะ คำตอบคือเขาก็จะมีหลักเกณฑ์นะคะว่า ตลาดหลักทรัพย์จะนำหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดนะคะ Market Cap นั่นเองน้อยที่สุดออกจากการคำนวณดัชนี และนำไปอยู่ในกลุ่มหลักทรัพย์สำรองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูว่า OR เนี่ยจะไปเบียดหุ้นตัวใดนะคะ ที่ทำให้มูลค่าตลาดเนี่ยน้อยที่สุดที่อยู่ในกลุ่ม SET ห้าสิบ และ เซ็ต ร้อย ลงไป ถ้ามันได้เข้ามาแทนที่ในเกณฑ์ Fast Track นี้ ส่วนคำถามต่อมาก็บอกว่าเอ่อมันจะกลายมาเป็น underlying asset สินค้าอ้างอิงใน Single Stock Future ใน TFEX เลยหรือไม่คำตอบก็คือ อันนี้จะเป็นการต้องไปคำนวณเรื่องความเสี่ยงด้วย เพราะว่าประกาศหลักประกันหรือว่าการคำนวณ risk parameter file เนี่ยจะเป็นเงื่อนไขของทางสำนักหักบัญชี ซึ่งโดยเกณฑ์ปกติเท่าที่ Nabhat ไปสอบถามมาแล้วนะคะ ก็เขาจะมีเกณฑ์ในการนำตัวเลขมาคำนวณ ว่าหลักประกันในแต่ละช่วงที่ประกาศเนี่ยใช้ Data ใช้ Data ตรงนี้คำนวณกี่กี่ข้อมูลนะคะ เท่าที่ทราบมาอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเออก็ต้องมีข้อมูลเพื่อนำมาคำนวณความเสี่ยงไม่ต่ำกว่า หกสิบ วัน เพราะฉะนั้น หกสิบ วันไม่ใช่ หกสิบ วันปฏิทินก็ต้องเป็น หกสิบ วันทำการด้วยถูกไหมคะ เพราะต้องมีข้อมูลในการเคลื่อนไหวหรือมีการซื้อขาย ดังนั้นหุ้น OR เนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะได้เกณฑ์ Fast Track เข้าไปอยู่ใน SET ห้าสิบ หรือ เซ็ต ร้อย ในเร็วๆวันเลยก็ตามเนี่ย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเข้าไปอยู่ใน underlying asset ในการเป็นสินค้าอ้างอิงของ Single Stock Future ในทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นนี้ก็อยากให้นักลงทุนทุกท่านได้เข้าใจในเงื่อนไขตรงข้อนี้กันไว้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น สองคำถามที่มีเข้ามาแล้ว Nabhat ก็หาคำตอบมาให้กับทุกท่าน โอกาสหน้าเราจะเจอข้อมูลการลงทุนหรือว่าคำถามที่หลาย ๆ ท่านสงสัยอย่างไรบ้าง ก็ฝากมาได้ที่ทาง Maybank กิมเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook Fanpage หรือว่าจะเป็นของ YouTube Channel ของทางบริษัทนะคะ ก็ติดต่อและติดตาม Nabhat ได้ทางช่องทางนั้นด้วยเช่นกันค่ะ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมรักษาสุขภาพการ์ดอย่าตกนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดี แล้วก็มีวินัยและสติในการลงทุนนะคะ สวัสดีค่ะ